สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับ สุผู้สุคนเด้อพี่น้องตั้งไก่พี่น้องตั้งไก่ตามประเทศและในประเทศก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ มาพบมาพ้อคือเก่าแล้วครับบ่าวแดกครับ บ่าวแดกมาแล้วพี่น้องเด้อ วันนี้มาถ่ายทำอยู่ทงหน้าเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะเพิ่นกำลัง ขนเข่าขึ้นใส่รถอีแตก ไปตีเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นมีธงนี่แหละเพิ่นบ่เพิ่นบอกรถเกี่ยวครับ เมื่อคืนของผมก็เกี่ยวแล้วแล้วแล้วเด้อเมื่อคืนนี่พี่น้องโอ้ยแมงวันหลายเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อคืนของผมก็เกี่ยวแล้วเมื่อคืนนี่ครับสี่ห้าทุ่มพี่น้องเด้อปีกายก็ห้าทุ่มปีนี้ก็ห้าทุ่มยังได้ได้แต่เกี่ยวแต่ย่ำเมื่อคืนของผม บ่ได้เกี่ยวย่ำเป็นหมู่เพิ่นจักเที่ยพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่เฮ็ดยามคืนก็บ่ได้เฮ็ดบ่มีเวลาพี่น้อง เวลามัน เพิ่นก็เจ้าจองคิว ก็เจ้ามาของได้ยามมื้อแลงนะพี่น้องเนาะเอาอย่าบ่เถาะมากินข้าวกันบัดนี้ข้าวเที่ยงพี่น้อง เที่ยงเที่ยงมื้อนี้ไปเอาเนื้อมาบ่ได้เอาเนื้อหรอกฝากเพิ่นไปซื้อมาพี่น้องเพิ่นมาถามเบอร์โทรเมื่อคืนว่าเบอร์โทรร้านเนื้ออยู่ไสว่าซั่น ผมก็เลยว่าฝากซื้อนำแหน่พอซั่นเพิ่นสิเกี่ยวข้าว พ่อใหญ่เนี่ยเพิ่นสิเกี่ยวข้าวเลยมาถามว่าร้านเนื้ออยู่ไสผมเลยบอกเพิ่น ผมเลยว่าฝากนำเลยพอเด้อว่าซั่น เพิ่นว่าเอาเนื้อมาเนื้อมื้อนี้มีสามสิบกีบเด้อพี่น้องเด้อ กันแท่หน้าตับ ใส่พี่น้องมาแล้วครับใส่พี่น้องมาแล้วพี่น้องใส่ ของโปรดผมตัวนี้ ใส่ กับเนื้อเสือกับเสือเสือมันก็งามเติบอยู่ครับ มาพี่น้องมาบัดนี้มาบ่หลายอย่าห่างโอ้ผักลืมบอกผักอีกแล้วพี่น้อง โอ้แมงวันหลายเด้อพี่น้องเด้อ ผักกับผักหลายอย่างพี่น้องเอ้ยมันเห็นบ่นอ บักแตงบักเขือบักนาวโอ้ยบักนาวบ่มีเลยพี่น้องบักแตงบักทั่วบักผัก หลายครับพี่น้องมา มาอย่ามาพี่น้องมาบัดนี้หิวข้าวแล้วโอ้ย โอ้ยแต่ว่าก็บ่ได้หั่นมาอีกแล้วพี่น้อง มาจังได๋ก็ว่างขออนุญาตบาดคำมาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้แมงวันมันหลายมื้อนี้มื้อนี้ มาพี่น้องมา ดองยาพี่น้อง พอกินข้าวแซ่บโอ้ยมันวันทั้งหลายเต็มพี่น้อง ตายโทษพี่น้องเอ้ยพาใส่ลงจวดจัดหนึ่ง <coughs> ผู้ใดบ่มักคลิปนี้ก็กดข้ามไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าผมมักกินเนื้อ ว่านี่ ร้านเพิ่นบ่เปิดครับร้านเนื้อ เพิ่นบ่ขา ก็เลยบ่ได้กินเมื่อคืนไปเกี่ยวข้าวก็เลยได้หมูไปย่างเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากินผู้เดียวเด้อพี่น้องมันบ่แม่นจังซั่นเด้อเพิ่นบ่ขาว่านี่ครับ มาบัดนี้ โดนเติมแล้วเพิ่นถาเบิ่งเนาะ หั่นเลยหั่นกินข้าวนี่เลยเนาะพี่น้องเนาะ ครับใหญ่ๆไปเลยผม คาเคียงเลยพี่น้องนี่ อันนี้น้ำพี่น้องเด้อนี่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  นี่ นี่ เอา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  นี่โอ้มีดกับบ่เขาพี่น้องเอ้ย มีดไหมบ่ได้รับบ่ได้ฝนบ่ นี่ อันนี้ไว้จะพัน เอาเอาเอาเสือมาเสือมาพี่น้อง นี่เลยเนาะ นี่ผมมักกินตรงนี้ล่ะ โอ้ยมักทุกอย่างแหละครับทำว่าเป็นเนื้อเป็นไข่ ตอนนี้ไงไปเลยผม โอ๊กเข้าไป นี่พี่น้อง นี่ เสือ โอ้ยมันจะถือสนอเนาะ เอาเอาวันนี้ก็บ่ถือดอก เอารถอย่างมาเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องก็เจ้ามาครับมาหน้าก็เจ้ามาใส่เสร็จอยู่หน้าก็เจ้าได้พี่น้องเด้อ โอ้มีใส่น้ำนี่พี่น้องมักใส่ได้พี่น้องเด้อ โต๊ะกระไป คำยังไงหรอบ่พี่น้องเนาะคำยังไงรถ นี่ นี่ครับพี่น้อง ใส่อ่อนๆมาเนาะนี่อ่อนๆนะพี่น้องนี่ คำยังไงเลยผมมักใส่ตัวพี่น้อง นี่ ว่างใส่เนาะบาดนี้มีดบาดนี้ เอาว่างมานี่เนาะพี่น้องเนาะว่ากันเนาะ มักใส่พี่น้องผมมักกินใส่แก้วเกล็ดไว้มากแหละครับผมมันลำ อืม แก้วพี่น้อง มันมีคำบรรยาย มาพี่น้องมาบัดนี้ อืม คำเดียวผมก็จำก่อนนะพี่น้องเด้อสไตล์ผม แก้วคนๆอือหือ ตับ เสือ
แซ่บบ่ครับกินคนเดียวนะกินนะแม่
อืม เสือขึ้นเหนียวเลยพี่น้องเสือห้องไห้ เอาไว้กันพี่น้องยังเก็บเป็นเพิ่ง พันตับพี่น้อง เอาสิแล้วเนาะ คนตรงเลงตรงเลงตรงเลงเนาะพี่น้อง อืม
น้ำไปพริกอันนี้ลูกพริกหม้อพอเนี่ย ห้อนแล้วเป็นไง
อืม มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บแซ่บพี่น้อง กินเนื้อกินไข่ไม่ต้องกินตอนเที่ยง งานมาเมื่อยๆกินข้าว ซอยจุนะพี่น้องเนาะ อืม
โอ้ตอนนั้นมันคือหกแบบนี้มันก็เปลี่ยน
โอ้หยาบคำเมื่อกี้นี่พี่น้องหยาบหยาบหยาบเสือฮ้องไห้อีหลี
บักหอย อันนั้นปลา
อืม
เดี๋ยวเอาสีขาย อืม แล้วตอนนั้นเดี๋ยวใส่หนังเราแล้วเราจะเป็นสีขายง่าย อืมจะตกไว้กับขาย
เอาใส่พี่น้องเอาใส่มันเลย
มันเป็นไงบ่ ปลาเข็ง บ่ทันได้ไง
เนี่ยเสือพี่น้อง เสือเด้อบัดนี้ อืม ยังไม่ได้พี่น้องลึกแล้ว บ่ไหวบ่ไหว หมูอยู่ว่ามันเหนียวก็ยังกินมักครับ ของแสบมันอยู่บ่มักเลยพี่น้องเด้อ อืม ซอยเนื้อก่อนพี่น้องซอยเนื้อก่อน หยาบหยาบเหนียวเหนียวพวกพี่น้อง มันเนื้อตรงไหนนี่ ตรงตอนนี้ดีกว่านะพี่น้องเนาะ มานะ เอาเนื้อน้ำจะข้ามก่อน นี่เนื้อ อืมคำยังไงหรอพี่น้องผม โอ้ย มาพี่น้องมา ลุยต่อ เมื่อกี้เสือหยาบ <coughs> ตอนไหนก็มีตอนหยาบๆพี่น้องเอ้ย ตับนี่บ่หยาบแล้ว อืม อืมตัวกัน ระวังมากเพิ่นมากพี่น้อง ขออนุญาตเพิ่นน่ะล่ะ ลุยต่อพี่น้อง อืม ผมว่ามันดีพี่น้อง ผมว่ามันดีขนาด อืม โอ้แมงวันพี่น้อง จะเล่นมองหยาบอีกแล้วครับพี่น้องมัก หูว่ามันหยาบก็กินพี่น้องมักไหม หูเด้ อืม ยังไม่ได้พี่น้องลึกแล้ว ของแซ่บ อาเสียงดังจังหน่อยเลยพี่น้องเด้อมันเก็บเข่า มันเก็บเข่าใส่รถอีแตก เม็ดอยู่หน้าเพิ่น ขออนุญาตเพิ่นเฮ็ดว่ามันอากาศมันดีแม่พี่น้องหน้าเจ้าของมันไก่หมดครับ หน้าผมมันไก่เติบอยู่ ทางบ่ดีนำพี่น้อง ของแท้หน้าพี่น้องบัดนี้ อืม ผู้ได้แขวบ่ดีบ่สิกินเลยครับคลิปนี้ กดข้ามผ่านไปเลย กินบ่ได้หรอก แขวบ่ดีพี่น้อง อืม มัน เนี่ยเสืออุ้ยสดพี่น้องโทษโทษโทษ เสือกับใส่บัดนี้ อืม แมงวันไหลหน่อยได้อพี่น้องเด้ออดทนเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง กินอยู่กุสาวัดนี่บ่มีแมงวันนี่บ้านผม มื้อนี้จะได้มาบรรยากาศข้างนอกบ้านพี่น้องอยากมาเฮ็ดบรรยากาศข้างนอกบ้านเนาะ ถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์ให้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าแชร์ก็แชร์กันเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดการทำเนาะพี่น้องเนาะ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อ เสียงดังจังหน่อยนะพี่น้องพี่น้องเพิ่นเฮ็ดเวียกเพิ่น มันตอนไหนเป็นแต่นุ่มแต่เนื้อเนี่ยนี่ กินนุ่มๆให้พี่น้องเบิ่งจะค้ำกันน่ะ คำใดก็มีแต่หยาบหยาบเลยพี่น้อง มันน่ะตอนนี้เป็นไงนุ่มบ่ อืมนุ่ม นุ่มบวกกับใส่ได้บ่เนี่ย แจ๋ว อืม อืมของมันไหม ขอคำหน่อยพี่น้องพี่น้องพบกันพบกัน ว่าเป็นวันไหลเลยพี่น้องเลย หน้าเบิ้ลเนี่ยอยู่อยู่บ้านบ่ได้บรรยากาศอยู่บ้าน บ่มีแมงวันครับกินง่ายสบาย อืม อืม หลานไส้ว่าจงไว้จะกินได้เด้อเพื่อนหลานไส้ หลานไส้บอกว่าจงใส่ไว้แต่จุให้ให้เพิ่นจุเนี่ยสิจงไว้เพิ่นน่ะพี่น้อง หลานไส้บอก กินบ่เบิดดอกใส่มันก็หลายเติบพี่น้องเนาะ อืม กินมื้อนี้ก็พอนะพี่น้องเนาะอิ่มแล้วพี่น้อง มันจะน่าหยาบๆโอ้ยแมงวันแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้คือบ่นั่นแท้เนาะ คลิปนี้อาจจะโดนจักหน่อยนะพี่น้องเด้อตั้งหัน หันมันเสียเวลากับหันเนี่ยแหล้วเนาะพี่น้องเนาะอยากให้เฮ็ดอยากให้พี่น้องเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะ เลยหันเลยบ่หันมาครับตั้งใจมาให้พี่น้องเบิ่งแหละพี่น้อง เนาะ ว่ากันเนาะ โอ้เหนียวเด้พี่น้องเนี่ย กินเจ้าตอนออกพี่น้องมันเหนียว อืม อืม บ่ไหวตัวนี้บ่เอา นี่มานี่ บวกกับใส่พี่น้องเนาะ ผมมักกินอันนี้แหละพี่น้อง ตับกับเบิดแล้ว อืม อืมพี่น้องแซ่บเลย อืม นัมเบอร์ อืม ขออนุญาตลึกๆครับยำไม่ได้ โอ้โอ้อิ่มอิ่มอิ่มพี่น้อง กินนี่ก่อนกินนี่ก่อน คำสุดท้ายนะพี่น้องเนาะคำสุดท้ายอีเนี่ยหลานไส้บอกว่าขอ ใส่ครับอันนี่นี่เดินหน้าไปสั่นเพิ่นว่า หลานไส้ หลานเมียพี่น้อง หลานเมีย ก็เห็นในคลิปนะครับหลานเมีย ว่าขอใส่จักหน่อยได้หน้าได้จงไว้ให้กินเนี่ยจงให้เพิ่นครับ มาพี่น้องบัดนี้ ครับสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ อิ่มอีดีแล้วมื้อนี้ เหนียว บ่ไหวพี่น้อง ก็ เด็ดอร่อยครับผมมื้อนี้ เนี่ยงัวแซ่บแต่ว่าแห้งเหนียวหน่อยนึงแต่ว่าก็มักครับมัก อู้แซ่บครับพี่น้องมามาเบิดแล้วบัดนี้ สำหรับมื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ หันมักก็กดไลค์ถ้าแชร์ก็กดแชร์ให้พี่น้องเด้อ กิริยาท่าทางผมบ่สุภาพเป็นหยังก็อันใดก็บ่สมควรอะไรก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะสไตล์บ่าวแดกน่ะกินจังซี่ครับ อาจจะว่ากินมันสุภาพบดแดกจังซี่ครับพี่น้องกินจังซี่แดกจังซี่แหละพี่น้องอย่าว่าอย่าถืออย่าซ่ากันเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ยแซ่บ นะครับเหนียวอร่อย สำหรับมื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ